มีใครเป็นอย่างผมบ้างไหมครับ อยู่บ้านไม่ติดต้องบิดกุญแจ เหยียบคันเร่งออกเดินทางไปตามหาธรรมชาติ และวันนี้ผมจะไปชิลที่จังหวัดนครนายกครับ จะไปแช่น้ำที่คลองมะเดื่อ เบื่อๆจะไปนอนพักในรถที่เขื่อนขุนด่าน สนุกแบบครึ่งวัน จริงๆก็อยากไปทริปยาวๆครับ แต่ช่วงนี้ติดภารกิจเอาใกล้ๆง่ายๆไปก่อน ขอเก็บบรรยากาศชิลๆมาให้ชมกันครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆครับ จากความชอบขับรถของเราและครอบครัวที่สามารถนั่งชิลในรถได้แบบยาวๆเลยนะครับ เราจึงขับวนเที่ยวอยู่ในคลองมะเดื่อเพื่อเที่ยวชมอยู่หลายจุด และก็มาจบที่สวนกำนันเป้ เป็นวันเสาร์ที่พิเศษจริงๆครับ แทบไม่มีคนเลย เราเลยนั่งชิลกันเพลินๆเลยครับ ปล่อยไหลกันไปยาวๆเลยนะครับ
เป็นปากตีอ่ะ
พอจะหันมายิ้มหน่อย ไปได้
เป็นปากดี ปากเอเอส
ด้องเหรอ
ไม่มีเน็ต โอ้ย
เก้าอี้ไว้งั้นก่อนก็ได้ โทรศัพท์หล่นอยู่อันนึง โทรศัพท์หล่นอยู่อันนึง
โทรศัพท์
โทรศัพท์
พอใจไหมกับโทรศัพท์พอใจแล้วอะ เก้าอี้ขึ้นมา
เอาเลยไหมเก็บไปเลยไหม
ได้
หรือจะลงมาอีก
ลงลงลง โอ้โห ลื่น
มาให้น้องก็ได้
โอ้ ลึกเว้ย ไปเลยเดินไปเลยน้องเดินไป เดี๋ยวบดจับข้างหลังรถอ่ะ เลือกข้ามเนาะ
ไปไหม
เสร็จจากการเล่นน้ำเราก็สั่งปลาช่อนเผามานั่งทานบนแคร่ที่เราเช่าไว้ หลังจากนั้นเราก็จะจัดที่นอนบนรถตามสไตล์ ไว้นอนเล่นต่อที่เขื่อนขุนด่าน ก่อนที่จะออกเดินทางต่อไปครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมานอนที่นครนายก จังหวัดเล็กๆใกล้กรุงเทพครับแล้วก็มาเที่ยวอยู่แถว ขุนด่านปราการชลนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ไปที่เขาเรียกนะ คลองมะเดื่อนะครับ ก็ไปจอดชิลๆกินอาหารกับลูกนะครับ ตอนนี้ก็เลยกะว่าเดี๋ยวแวะเข้ามาที่ เขื่อนขุนด่านหน่อยบังเอิญมันปิดพอดีซอกแซกไปซอกแซกมามาเจออีกฝั่งหนึ่งก็ บรรยากาศก็ชิลๆได้นะครับ ก็เลยถือโอกาสนอนพักในรถสักนิดนึง เปิดแอร์เย็นๆ แล้วก็ ว่าจะ พักสักแป๊บหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวจะขับกลับละ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรียกว่าทริปเร็วๆสั้นๆ ออกบ่ายกลับค่ำเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศโดยรอบขุนด่านกันครับ นี่ครับ
ทุกๆคนครับ นี่เป็นอีกทริปหนึ่งที่มีเวลาไม่มาก แต่ก็หาความสุขได้ออกไปลุยกันครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า หากชมคลิปนี้แล้วมีความสุขสนุกไปกับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ